ครับนี่ครับช่างโซดา แฟมิลี่มาแล้วครับอ้าวหลังจากเขาได้ปลาขึ้นมาก็ได้หลายเนาะครับเนาะได้ประมาณห้าหกตัวนี่แหละครับนี่ตอนนี้ผมทำการย่างครับย่างย่างบ่แก่เกล็ดเลยครับย่างกินกับตำบักหุ่งนะครับนี่ตอนกำลังย่างอยู่เอามาเบิ่งน้ำกันครับนี่นี่ครับตัวใหญ่อยู่กลางครับซุ่มนี้ฟันเอาเด้อครับนี่น้ำตื้นแม่เราลงไปฟันเอาเลยนี่ครับซุ่มนี้ก็พันได้ตายเนาะเขาก็เจ็บไว้ในหอดปลาคอนะครับมนตมนี่ปลาคอตัวใดที่ตายแล้วเขาก็ย่างย่างจักสี่ตัวครับพอดีเอาตอนนี้ผมไปตั้งกล้องไว้ก่อนเนาะนี่ไปเบิ่งครับกับบรรยากาศดีๆมันอยู่นะอุ้ยโอ้พอยังครับเดี๋ยวพามาเบิ่งครับขี้เข็บครับขี้เข็บไงพี่โอ้โคตรตรงงอยู่นี่นี่ครับตัวเป็นไงเลยโอ้ตอนนี้ก็ย่างทางหัวให้มันสุกๆก่อนเนาะครับเนาะตั้งกล้องไว้ก่อนปิ้งปลานะครับกับตำบักหุ่งนะครับมื้อนี้ นี่นะครับ เอาหลังจากเบิ่งปิ้งปลาแล้ว เอาพาไปเบิ่งทุ่งนาครับ ที่ที่ได้ดำนะครับเนาะ ไปปล่อยไปนี่แหละเฮาปิ้งปลา นี่ตอนนี้ก็ให้รถไถดันคันแท้ขึ้นให้นะครับ นี่ก็มาหว่านหม้องนี้ ทุ่มพุ่นเนี่ยเขียวแล้ว เกิดมาแล้วทุ่มพุ่นหม้องนี้ของก็หว่าน แล้วก็สิมาดำหม้องบวกนี่นะครับ ที่มีน้ำนี่ นี่ครับ น้ำก็สูบเอาอยู่พู้นน่ะ เครื่องลงไปสูบแล้ว พู้น ตั้งอยู่พู้นนะครับ ไกลเลี้ยวบ่เห็น หม้องนั้นก็หม้องนั้นก็สิคาดดำเด้อครับ คาดดำ เอาสูบน้ำใส่ปิดเครื่องไว้แล้วครับ นี่ ท่อก็ขนมา สะใหญ่ๆอยู่นี่ครับหม้องนี้ก็คาด แล้วก็คาดอีกรอบนึงนะครับเนาะยำยำเดี๋ยวลกกาก่อน ลก เดี๋ยวถามมาเบิ่งนำกันนะครับเนาะคลิปนี้ผมไปก่อนครับ ฝากเบิ่งคลิปเบิ่งโฆษณาให้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ นี่ครับไป เบิ่งปิ้งปลาเขาแล้วครับเฮาบ่ต้องเว้าหยังหลาย นี่แซ่บมื้อนี้แซ่บครับครับตำบักหุ่ง ยันแท้ได้ข้าวร้อนๆแฮ่งสิแซ่บคักไปแล้วครับ